ตำนานญี่ปุ่น ฝนเสียงกระซิบ Sasayaki Ame เมื่อสายฝนไม่เพียงแค่เปียกผืนดินแต่มันเปียกวิญญาณของผู้ฟัง ในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่ออาเมโนมุระ ที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขาทางตอนเหนือของจังหวัดยามากาตะมีตำนานหนึ่ง ที่ไม่เคยถูกบันทึก ในหนังสือหรือตำราประวัติศาสตร์ใดมันถูกส่งต่อกันเพียงด้วย เสียงกระซิบบอกของคนเฒ่าคนแก่ในฤดูฝนช่วงที่ฝนบางเบาราวม่านหมอกตกลงมาทุกวันตอนพลบค่ำอย่าเงี่ยหูฟังเสียงฝนถ้ามันเริ่มพูดกับเจ้า นั่นคือคำเตือนที่ผู้ใหญ่จะพร่ำสอนเด็กทุกคนในหมู่บ้านบ่อแห่งเสียงกระซิบกลางหมู่บ้านนอมีบ่อเก่าแก่ที่เรียกว่าบ่อมุสุบิ เชื่อกันว่ามันเป็นจุดเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับดินแดนของวิญญาณ หาหน้าฝน อาเมโนโรทุกปีเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนวิญญาณที่หลงทางและไม่ได้รับการเซ่นไหว้จะตื่นขึ้น พร้อมกับหยาดฝน และพวกมันเริ่มกระซิบเสียงฝนเหล่านั้นแตกต่างจากธรรมดา บางคนได้ยินเสียงคนร้องงอให้บางคนได้ยินเสียงเด็กเรียกชื่อบางคนได้ยินเสียงแม่ของตนที่ตายไปนานอแล้วคำสาปของเสียงฝนตำนานเล่าว่าหากใครเงี่ยหูฟังเสียงฝนในคืนที่ฝนตกเบาและเงียบผิดปกติ โดยเฉพาะในวันที่ 7 ของเดือน 7 พวกเขาจะเริ่มฝันซ้ำๆถึงใครบางคนที่จมน้ำในบ่อมุสุบิบางคนฝันเห็นเงาดำที่มายืนหน้าบ้านตอนกลางคืนเสียงฝน เริ่มเปลี่ยนจากธรรมดาเป็นเสียงกระซิบตลอดเวลา จนกระทั่งผู้ฟังคนนั้นจะหายไปในสายฝน เช้าถัดมาไม่พบร่องรอยใดๆเหลือเพียงรอยเท้าที่เปียกน้ำซึ่งหยุดลงตรงขอบบ่อเบื้องหลังตำนานคำสาบานของหญิงสาวหลายร้อยปีก่อนมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่ออาโออิที่ถูกครอบครัวบังคับ ให้แต่งงานกับขุนนางแก่เธอรักชายหนุ่มในหมู่บ้านแต่ถูกแยกจากกันอาโออิฆ่าตัวตาย โดยกระโดดลงบ่อในคืนฝนตก หลังจากนั้นหมู่บ้านเริ่มได้ยินเสียงเธอร้องไห้กลางสายฝนคำสาบานสุดท้ายของเธอคือ หากข้าฟังไม่ได้เจ้าก็อย่าฟังใครอีกเลยว่ากันว่าเธอเป็นผู้เริ่มต้นฝนเสียงกระซิบ และเธอยังรอให้ใครสักคนฟังเธอจนจบพิธีหยุดเสียง มีเพียงวิธีเดียวที่จะหยุดคำสาปคือการไปที่บ่อมุสุบิในคืนวันที่ 7 เดือน 7 พร้อมของเซ่นคือกระดาษพันเสียง โคเอโนคามิ และสายด้ายแดงผูกนิ้วหากผู้ทำพิธีสามารถเขียนชื่อของผู้ที่พวกเขารักที่สุด ลงบนกระดาษและทิ้งลงบ่อในตอนที่เสียงกระซิบดังที่สุดวิญญาณฝนจะหยุดแค่1 ปีแต่หากพลาด คนเขียนชื่อจะถูกเปลี่ยนตัวแทนผู้หายไปแทนทันที ถ้าคืนนี้ฝนตกและเจ้าได้ยินเสียงที่ไม่ควรได้ยิน อย่าฟัง อย่าตอบ และอย่าคิดว่าเสียงนั้นพูดกับคนอื่น กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่น แท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น